เอาเลยครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในศักราชปี 2024 นะครับผมก็เรียกว่าผ่านมาหลายปีเลยนะครับจากดิวิชั่น2ครับหรือว่าลีก2นั่นเองครับลีก2นี่คือดิวิชั่น3นะน่าจะดิวิชั่น3ก็คือลีก2ลีก1แล้วก็มีแชมเปี้ยนชิพขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ก็ผ่านมาจากปัจจุบันก็คือ4 ปีแล้วนะครับผมก็คือปี 2024 ครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการ pre-season นั่นเองนะครับผมที่เราจะเริ่มสร้างทีมปีนี้เนี่ยเราจะมีค่าในการเสริมทัพเท่าไหร่เราจะได้ดูครับว่าตัวที่เราจะเสริมเนี่ยมีใครเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับถ้าทุกคนจำได้ตั้งแต่ปีแรกที่เรามาตั้งแต่ลีก2นะครับก็ไล่มาเลยคือ 1.5M ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ตราตึง ขึ้นมาสู่ลีก1ก็จะเป็น 3M กว่าๆนะครับผมขึ้นมาสู่แชมเปี้ยนชิพก็จะประมาณ น่าจะประมาณ 12M ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกนะครับผมเราก็มีค่าสัมประสิทธิ์เยอะขึ้นจะได้ 30M และนี่คือซีซั่นที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกเราจะได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับ 3 2 1 ไป โอ้เอ้าทำไมได้แค่ 21M เองอะครับ <laughs> เฮ้ย เปิดผนึกเงินให้เราแค่ 21M เองอะครับทุกคน เฮ้ยเราจะไปเสิร์ฟใครได้วะเนี่ยโอ้โหอย่างเน่าเลยนะผมบอกเลย อุ้ยปวดตับจัดทำไมให้เงินน้อยจังเลย 40-50M นี่ก็ยังโอเคนะให้ 21M โอ้โห Salford เริ่มออกลายเหรอเริ่มออกลายบอร์ดบริหารก็ถ้าได้เท่านี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าปรับเปลี่ยนทีมยากหน่อย ชูบาปอมครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมกะว่าผมจะขายนะครับผมอยากจะเปลี่ยนทีมใหม่นะดูซิว่าขายจะได้เงินเท่าไหร่แล้วก็จะมาพัฒนาทีมให้มันดีขึ้นไปนะครับผมจัดไป เอาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนถ้าเกิดเป็นเงินจำนวนนี้เนี่ยผมว่าเราใช้จ่ายลำบากนะคือมันน้อยกว่าฤดูกาลที่แล้วครับ เอาเลยครับผมมีอีกหนึ่งคนที่ผมอยากจะขายนะคือมาเรแลนซีดี้เนี่ยครับเขามีทางด้านของ release clause อยู่ที่16ล้านแต่ทีนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีใครมาซื้อนะด้วยค่าตัว16ล้านผมจะลองขึ้น transfer list ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าผมกะเอาเขามาเพื่อที่จะมาช่วยเพิ่ม mood สำหรับทีมนะซึ่ง โอ้ค่าเหนื่อยเขาแพงด้วยแล้วก็ถ้าเราขายจะได้ลดหย่อนค่าเหนื่อยออกไปแล้วก็ได้เงินเป็นก้อนมานักเตะที่เราขึ้น transfer list ก็ได้มาพูดคุยครับ3คนนี้ก็รู้สึกว่าจะเห็นพ้องต้องกันนะก็โอเคนะ แล้วว่าเคารพในการตัดสินใจที่เราจะปล่อยเขาออกจากทีมไปนั่นเองนะครับผม เอาละครับผมคนต่อไปของทีมของเราก็คือกองหลังอย่างรุกโอนิวครับนี่ก็มาในช่วงที่เราขึ้นแชมเปี้ยนชิพมาแล้วก็ซื้อมาจากซันเดอร์แลนด์ถ้าทุกใครที่จำได้เนี่ยก็เรียกว่าเขาก็เป็นกองหลัง มาอยู่กับเราตั้งแต่อายุ 27 ปีอยู่กับทีมเรา 2 ปีก็ถือว่าสร้างผลงานได้อย่างดีเยี่ยมครับเป็นกองหลังที่ไม่ได้สูงใหญ่แต่ว่าเล่นลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างดีนะในส่วนของค่าตัวเนี่ยผมจะขอต่อรองนิดนึงครับเพราะตอนนี้เราต้องใช้เงินทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ครับเราจะต่อรองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาเงินไปเสริมตัวใหม่เข้าทีมนั่นเองครับจัดไป โอเคดูเหมือนว่าเขาอยากจะได้จริงๆแต่เขาไม่มีตังค์นะผมก็ไม่อยากจะต่อรองอะไรมากเพราะว่าโอเคเราเคยอยู่จุดที่โดนโกงมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปโกงอะไรสำหรับคนที่ไม่มีตังค์นะโอเคจัดไป 1.2 ล้านก็ 1.2 ล้านนะครับจัดไปอารมณ์เหมือนเลหลังเนี่ยตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยเอาละครับผมแล้วก็ลุคโอนิลครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกจากทีมไปเรียบร้อยด้วยราคา 1.2M นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนะคัลลัมโอแฮครับเฮ้ยจากโคโลนยื่นมา13 ล้านเหรอเฮ้ยไม่ได้ครับผมเล็งไอ้เจ้าตัวนี้ไว้มันเป็นกองกลางตัวรุกครับที่เป็น top assist ในปีที่แล้วของแชมเปี้ยนชิพครับเฮ้ยผมปล่อยไม่ได้ผมอุตส่าห์เข้า shortlist ไว้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครมาเดินเกมเร็วขนาดนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนแรกเนี่ยผมจะไปเดินเกมก่อนเลยทางด้านของโอแฮเดี๋ยวดูสิอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ฮะ คัลลัมโอแฮครับอันนี้เนี่ยดู status ของเขาเนี่ยไม่ใช่นักเตะสำหรับแชมเปี้ยนชิพอีกแล้วนะคือจากโคเวนทรีซิตี้ครับผมก็คิดว่าผมจะรีบเซ็นปาดหน้าไปเลยละกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราน่าจะเสียนักเตะคนนี้ไปให้โคโลนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลุยคุยกับนักเตะคนนี้กันก่อนเลยครับเป็นคนแรกนะสำหรับคัลลัมโอแฮนะจัดไป ผมจะรีบเร่งปิดดีลครับเพราะว่า ไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยโหมีแววดีครับเพิ่งอายุ26เองครับใช้ได้ยาวๆเลยนะตรงนี้ เขาโอเคที่จะตกลงขายครับเอาล่ะโอ้โหถือว่าเราต่อราคาได้ถูกกว่า ทางด้านของโคโลนด้วยครับประมาณ1ล้านปอนด์ถือว่าเยี่ยมนะโคโลนนี่ก็ยื่นซื้อมาในราคา 13.9 ล้านถ้าผมจำไม่ผิดครับเอาเลยครับผมนี่จะเป็นดีลปาดหน้าครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปคุยกับนักเตะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดึงตัวเข้าทีมเลยละกันนะครับผมเราอยากจะส่งข้อเสนอนี้มาให้คุณนะคือค่าเหนื่อยของคุณเนี่ย 27,000 ต่อสัปดาห์นะแล้วก็มีโบนัสไซที่ 300,000 นะโบนัสเล่นครบ20 นัดได้อีก 500,000 นะ คุณกับเอเจนต์คิดว่าจะพอใจกับดีลนี้หรือเปล่านะครับเอาละเรียบร้อยนะครับโอ้ถือว่าปิดดีลไปอย่างง่ายดายครับเขาไม่ขัดขืนด้วยนะครับจัดไปเย้ คัลลัมโอแฮครับก็จะเป็นคนแรกที่เข้ามาในทีมปีนี้ครับผมว่าเขามาเล่นเป็นปีกซ้ายแทนอาซันเต้บางครั้งบางคราวก็ได้นะเพราะว่าอาซันเต้เนี่ยก็ลงแบก 30-40 นัดคงไม่ไหวนะสลับกันก็น่าจะโอเคนะตอนนี้เนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนนะผมว่าเอาเลยครับผมเมื่อกี้เราเซ็นตัวรุกไปแล้วนะครับเป็นตัวรุกสารพัดประโยชน์นะคือจะเล่นปีกก็ได้เล่นกลางรุกก็ได้ผมเชื่อว่าได้ทั้งหมดนะ โอเคเลยตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ประมาณ26ล้านนะครับผมก็ถือว่าเหลือน้อยมากๆนะในไตรมาสนี้ผมว่าให้เงินเราน้อยมากๆครับจริงๆแล้วผมอยากจะเซ็นตัวเซเบ้ด้วยนะเอาจริงๆเลยจากใจเพราะว่าค่าตัวเขาเริ่มที่ 15-17 ล้านประมาณนี้แล้วก็ผมคิดว่าถ้าต่อรองเนี่ยประมาณ 18-19 ล้านแล้วน่าจะซื้อได้นะถ้าได้หนูตวนมาก็โอเคนะเว้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องเสริมตำแหน่งอื่นด้วยแล้วเงินเราเหลือประมาณ20ล้านเนี่ยมันก็ทุ่มไปประมาณ 3/4 ของเงินทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็ยากหน่อยแต่ถ้าเราเซ็นเทเดนเบนจี้เนี่ยทีนี้เนี่ยต้องมาดูครับว่าเขาจะยอมเป็นนักเตะระดับไหนเดี๋ยวผมขอไปคุยกับเทเดนเบนจี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับไป เอาละครับผมก็เป็นทีมฉกตัวฟรีอยู่แล้วทางด้านของ Salford City นะครับผมก็ไม่ได้แปลกอะไรครับวันนี้คุยกับเทเดนเมนจี้เฮ้ยเทเดนเมนจี้ขอเป็นแค่ rotation ครับเอาว่ะอุ้ยถ้าเป็นทรงนี้เราจะได้ของฟรีและดี และ mentality ดีๆด้วยนะครับอุ้ย rotation ผมโอเคมากๆครับไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายอุ้ยถือว่าโอเคมากเลยนะขอเป็นแค่ rotation ครับโอ้แล้วค่าเหนื่อยเขาลดลงมาให้ด้วยครับจาก 23,000 เหลือ 18,000 what the fuck ดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับทุกคนเรียกว่า timing เราดีมากๆครับการที่จะได้เทเดนเมนจี้เนี่ยครับผมเป็น wonderkid ของแมนยูไนเต็ดครับแล้วก็เหมือนแมนยูไนเต็ดจะผลักไสไล่ส่งออกมาเราได้เขามาในสัญญา5ปีและเป็น rotation และก็ค่าเหนื่อยแค่ 18,000 โอ้โห ดีกว่านี้ผมบอกเลยว่าไม่มีแล้วนะครับผมไม่มีอีกแล้วนะเอาเลยครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องต่อแล้วครับผมจัดไปเรียบร้อยโอ้โห ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะทางด้านของเทเดนเมนจี้ครับโอ้ เอาเลยครับอุ้ย ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆที่แมนยูปล่อยให้ดีลของเทเดนเมนจี้เนี่ยกลายเป็นการ free agent นะ คือน้องแม่งเก่งมากๆนะเว้ย เป็นกัปตันทีมชุด U21 ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะแล้วก็ potential ดี แต่ว่าแมนยูปล่อยฟรีออกมาก็เสร็จเราดิครับเนี่ยฮะเอาละครับผมมันยังไม่จบแค่นี้นะครับผมเราจะสอยนักเตะต่อไปตอนนี้เราเหลือเงินประมาณ26ล้านปอนด์นะบวกลบก็อย่าใช้ให้เกิน20ล้านแล้วกันเพราะว่าจะได้เหลือ6ล้านมาต่อสัญญานักเตะด้วยนะครับนะตรงนี้เนี่ยเราได้แกนหลักมาอีก2คนก็คือทางด้านของคัลลัมโอแฮร์แล้วก็เทเดนเบนจี้เป็นกองหลังครับ ผมอยากจะได้แบ็กซ้ายมากๆครับปีที่แล้วเนี่ยเราเซ็นฟรีโจนัสคาวมาใช่ไหมซึ่งก็โอเคนะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่สุดว่ะด้วยที่เขาเป็นนักเตะฟรีด้วยแหละแล้วก็รวมถึงคือเขาก็ไม่ได้โหดจัดรัสเซียอะไรประมาณนั้นนะผมว่าเขาก็ได้ประมาณนึงครับดูจาก status เขาได้ประมาณนึงแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ได้เท่านี้ไงมันจะไม่ได้เติมเต็มให้ทีมเราเก่งขึ้นแล้วก็ล่าสุดผมก็ขึ้น transfer list อดัมคุกส์ไปเรียบร้อยนะครับนี่ฮะอดัมคุกส์ก็จะออกไปแล้วก็ rotation คนใหม่ก็เป็นโจนัสคาวจะลงมาแทนนั่นเองครับเอาละครับผมดิวออกบ้างแล้วกันนะครับผมมีแต่ดิวขาเข้าวันนี้ก็ไปที่เด็กสเตอร์แอนดูนะครับ มีทีมยื่นยืมแล้วก็ขอซื้อขาดมานะ ก็ทำไมทีมอยากซื้อขาดเด็กสเตอร์แอนดูจังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ <laughs> ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะขายนะเพราะว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วนะเด็กสเตอร์แอนดูก็โอเคนะปล่อยยืมมาสัก1ปีแล้วก็ขายในปีหน้าก็คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเด็กสเตอร์แอนดูนะจัดไป ค่าตัวของเด็กสเตอร์แอนดูอยู่ที่ 500,000 ครับโอ้ถือว่าได้เยอะเกินคาดนะตอนแรกผมนึกว่าประมาณ 3-4 แสนนะโอเค 500,000 ก็ถือว่าตกลงกันเรียบร้อยปิดดิวเด็กสเตอร์แอนดูไปอีก1ตำแหน่งนะครับก็น่าจะขายออกไปนี่คือ academy ของเรานะขึ้นมายังปั๊มปั๊มเป๋อๆอยู่ก็ ผมว่าให้เขาออกไปพัฒนาที่อื่นน่ะถ้าเกิดมันเก่งจริงอ่ะผมซื้อกลับเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าปล่อยเขาออกไปจากทีมก่อนเนี่ยเพราะว่า overall ของเขาเนี่ยน่าจะเล่นพรีเมียร์ลีกลำบากนิดนึงฮะอะไรครับผมดิวต่อไปสำหรับคายวากเนอร์คือแบ็กซ้ายที่เราคาดกับเขามาในปีที่แล้วเนื่องจากเราคุยกับทีมเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าไปคุยกับเขาเนี่ยรู้สึกว่าค่าเหนื่อยมันจะไม่โอเคเขาก็เลยแบบเมินหน้าหนีไปเดี๋ยวปีนี้จะลองคุยอีกหนึ่งรอบครับถ้าปิดดิวได้ด้วยค่าตัวที่ถูกมากๆนะสำหรับคายวากเนอร์คือไม่ถึง10ล้านนะครับเราจะลองคุยกันดูแล้วกันนะครับสำหรับแบ็กซ้ายตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับจัดไปอะไรครับผมก็มาพูดคุยกันอีกครั้งครับปีที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยเนี่ยจบไปแล้วนะสำหรับการ ตกลงค่าตัวนะแต่ว่าค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยมันคุยไม่จบที่เอเย่นนะปีนี้ก็ลองมาต่อรองอีกครั้งครับสำหรับคายวากเนอร์ก็ลองยื่นไปก่อนแล้วกันแล้วก็ sell on clause อยู่ที่ประมาณ 10% แล้วกันนะครับจัดไปเอาเลยครับโอ้โหตกลงกันอย่างง่ายได้ <laughs> โอ้โห ง่ายอย่างกับปอกกล้วยสำหรับคายวากเนอร์อะเอาเลยครับผมตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับ flashback ไปในปีที่แล้วคือเรื่องพวกนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วคือการตกลงค่าตัวที่เสร็จสิ้น แต่ค่าเหนื่อยนี่แหละฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะคุยกับเขาจบหรือเปล่าในฤดูกาลนี้เพราะฤดูกาลที่แล้วเอเจนต์ทำแสบนะครับแม่งเมินเราปีนี้เราต้องคำนวณให้ดีว่าเขาจะรับเท่าไหร่แล้วก็ปิดดีลให้ได้สำหรับคายวากเนอร์เองครับจัดไปวันนี้ก็มาพูดคุยกันที่ทำงานซ้ำสองนะจากปีที่แล้วคือปีนี้ <laughs> กับคายวากเนอร์แล้วก็เอเจนต์ของเขาคนเดิมด้วยครับผมจำหน้ามันได้เลยครับเขารับอยู่ที่เก่าอยู่ที่ 7,400 ปอนด์นะครับ มึงเรียกมาอย่างนี้ก็จบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่พอใจแล้วก็เดินหนีออกไปเลยโอเคแหละเขาอยากจะได้ถึง 20,000 ถือว่าโอ้โห 7 3 21 นี่เกิน3เท่าแล้วนะสำหรับค่าเหนื่อยของเขาครับโอ้โห 24,000 นี่ถือว่าเยอะมากนะ ผมว่าเดี๋ยวไปต่อมากเดี๋ยวแม่งหงุดหงิดใส่เราอีกแล้วก็เขาก็ลดในส่วนของโบนัสต่างๆลงมานะอย่างเล่น5นัดเสียแค่แสนกว่าแล้วก็ ในส่วนของโบนัสไซก็ 250,000 ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรครับโอเคจัดไป 24,000 สำหรับคายวากเนอร์ let's go เฮ้ยกว่าจะปิดดิวมึงได้เนี่ยต้องใช้เวลาถึง2ปีนะเพื่อนนะ เรียบร้อยครับแบ็กซ้ายคนใหม่ของเรา โอเค เรียบร้อยสักที เอาเลยฮะเสริมแบบตรงจุดอีกแล้วปีนี้คือตัวรุก1แบ็กซ้าย1แล้วก็กองหลังฟรีอีก1นั่นเองครับผม ก็ถือว่าน่าจะได้เห็นภาพ ในฤดูกาลนี้มากขึ้นนะครับผมสำหรับทีมของเรานะฮะเดี๋ยวเราลองไปจัดทีมคร่าวๆกันก่อนนะว่าทีมของเราเนี่ย มีอะไรใครกันบ้างครับแบ็กซ้ายปีนี้เป็นคายวากเนอร์ครับซึ่งย้ายมาใหม่ทางขวาก็เป็นเอทันแลนด์นะครับมีสตาร์ค คู่ตรงกลางกับจอร์จนิวตันนะแล้วก็สำรองเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเทเดนเมนจี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยปีกซ้ายเนี่ยเราใช้ได้2คนนะไม่ว่าจะเป็นโอแฮร์หรือว่าทางด้านของ โทมัสอาซันเต้ก็ได้นะได้ทั้งคู่เลย ในส่วนของกลางคู่เนี่ยเราใช้เป็นเบรสซิ่งกับซิมมอนนะ อันนี้คือชัดเจนเราพยายามจะบุกเบิกคู่นี้มาอย่างยาวนานแล้วก็หน้าต่ำของเราหรือ false nine ก็เป็นเคทโคเวลนะ ผมว่าชุดนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ผมว่าโอเคนะเป็น 4-3-3 ที่ใช้ได้นะครับผมใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยเอาละครับผมเท่าที่ผมได้ดูนะ ผมคิดว่าเรายังขาดกองหน้าสำรองอยู่นะครับทุกคนเราไม่มีกองหน้าสำรองเลยนะ แล้วก็อาจจะหาปีกสักปีกอาจจะไม่ต้องหาด้วยเพราะว่ามีอเล็กซ์ลินอยู่แต่ว่าแน่นอนแหละมันเป็นเด็กดาวรุ่งนะเราก็อาจจะคาดหวังมากไม่ได้นะครับปีนี้ผมว่าอาจจะให้เขาลงเล่นมากขึ้น แต่ว่ามันก็ต้องมีแหละ แต่กองหน้าสำรองเราไม่มีเลยเรามีแต่เคทโคเวลที่เป็น number one ของทีม แต่ว่า number two เนี่ยยังไม่มีนะ อาจจะต้องหากองหน้าสำรอง อาจจะไปเซ็นตัวฟรีไหมหรือว่าอาจจะเซ็นถูกๆมาสักคนผมว่าอันนี้ก็ต้องคิดกันก่อนนะครับสำหรับกองหน้าของเรานะ เอาเลยครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนดูนิดนึงครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ไปต่อสัญญากับนักเตะเรียบร้อยแล้วนะ คือนักเตะหลายๆคนที่แบบไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่อง contract อะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ 2 คนนะ ก็คือทางด้านของโจนัสคาวที่ไม่รู้ว่ามันไม่พอใจอะไรอะกับ contract ของเขาคือเขารับอยู่10,000 ปอนด์ก็ถือว่าเยอะนะ <laughs> สำหรับ rotation นะครับก็ไม่พอใจก็ไม่รู้เป็นอะไรอะส่วนอีกหนึ่งคนที่ดูเหมือนก็จะไม่พอใจนั่นเอทันแลนด์ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่พอใจนะรับตั้ง 15,000 แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้ดูครับคนที่มีค่าเหนื่อยเยอะที่สุดคือสตาร์ครับขึ้นไป 34,000 นะครับก็ถือว่าเพดานของเราคือ 34,000 รองลงมาก็คือโอแฮร์ครับแล้วก็แมคคอรี่ครับเบรสซิ่งนะครับวากเนอร์ครับมีนักเตะ2คนที่เรียกว่า untouchable นะคือแบบมึงไม่สามารถมาแตะนักเตะกูได้แน่นอนกับเพื่อน2คนนี้ครับก็คือจอร์จนิวตันครับต่อสัญญายาวไป6ปีฮะแล้วก็เคทโคเวลต่อสัญญายาวไป6ปีฮะบอกเลยว่า ไม่มีใครจะมาซื้อนักเตะ2คนนี้ได้เพราะว่าจะอยู่กับทีมเราอย่างยาวนานนั่นเองนะครับผมเอาล่ะครับทุกคนก็เดี๋ยว part นี้พาไปดูทีมเต็มๆก่อนนะที่เราเสริมกันมานะตอนนี้ก็มีทางด้านของคาลัมโอแฮครับจะมาเล่นเป็นปีกก็ได้หรือว่ากองกลางตัวรุกก็ได้ในกรณีที่เราเล่นหลัง3ที่มีกลางรุกหรือไม่ก็เป็น 4-2-3-1 ก็ได้นะแต่เขาเล่นปีกก็ได้เพราะเขามีความเร็วนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของนักเตะอย่างเทเดนเบนจี้ครับกองหลังแมนเชสเตอร์แต่ที่ปล่อยฟรีมาให้เราแล้วก็ฮุบมาเลยครับฮุบเหยื่อมาเลยครับ <laughs> เรียบร้อยนะทางด้านของเดเดนเบนจี้ก็ได้มาฟรีนะแล้วก็ต่อสัญญายาวกับเราไปเลยนั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของคายวากเนอร์ครับแบ็กซ้ายที่เราคุยกับเขามาอย่างยาวนานในปีที่แล้วปีนี้ก็ได้เซ็นเรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปตอนนี้เนี่ยครบครันทุกตำแหน่งและเหลือก็เพียงแค่กองหน้าสำรองรวมถึงปีกสักหนึ่งตัวถ้าได้มาก็คงดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรามีก็ต้อง โทมัสซันเต้แล้วก็อเล็กซ์ลินอีก1คนเอาละครับเดี๋ยว part นี้ก็ต้องขอลาไปนะแผนผังการเล่นนะตรงนี้ครับเดี๋ยวมาเจอกันในตอนต่อไปสำหรับ FIFA 21 Career Mode Road to Glory Salford City ในซีซั่นที่ 5 นั่นเองนะครับ อันนี้คือ part ที่ 1 แล้วเราก็เสริมตัวไปเสร็จเรียบร้อย นัดหน้าครับ เปิดพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายสำหรับซีรีส์ Salford City นะครับผมก็เข้ามาดูกันเยอะๆครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมและก็รับชมให้มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ